เอาเก้ามือเก้ามือปูเอ้ย
วันนี้นับหนึ่งมานี่
นับหนึ่งวันนี้นับหนึ่งวันมานับ
นับแต่เมื่อวานเนี่ย วันนี้นับหนึ่ง
เขาที่เศร้าไหวคอยละละหลังๆนี่ ปิดไหมนะก็ ปิดไหมปิดไหม เดี๋ยวนะครับเด้อผม ผมขอแชร์เฟียดก่อนครับ กะวันที่ยี่สิบเอ็ดวันอาทิตย์ที่ยี่สิบเอ็ดไผว่างกับไม่แห่น้ำกันนะครับเด้อเขาจัดแห่แก้บนปูนะครับ ตามสัจจาวาจาที่ได้ลั่นให้ปูไว้นะครับแล้วก็ผมบนไว้ก็คือผมบนมะขามหวานกับข้าวเหนียวแปลว่าเราอยากกินนี่หลีเพราะเลขเขาเข่านะครับแต่ก็อยากให้เขาเก้าสองมันไม่ยอมเป็นเก้าหนึ่งก็ไม่ยอมเป็นมันเป็นหกหนึ่งนะครับ กะ แล้วกับผมบอกปูว่าเดี๋ยวก่อนถ้าเลขเขาที่ใส่โบแดงให้เก้ามือนะครับเนาะทุกคนไม่ต้องเอะใจดอก เมียกับสิฟ้ามือแรงอะไรเบิ่งต้น นะครับแล้วกาบอกปูว่าจะแห่กองเงากับเป็นวันอาทิตย์ที่ยี่สิบเอ็ดนะครับเนาะเวลาบ่ายสามนะครับเนาะก็แจ้งไปทุกช่องทางผู้ใดว่างก็แจ้งมาผู้ใดบ่ว่างก็อยู่เฮียนไผเฮียนมันหมดละนะครับเนาะ มื้อนี้ก็ลงซ่าหัวกระถอดท้ายน้ำเกลือแล้วก็เลยมาเลยครับเนาะ เพราะว่าบ่สำบายนะครับบ่สำบายแล้วก็เพราะว่า อันเต้นคักหลายเมื่อวานมันก็เลยเมีย นะครับความดันสูงได้เมื่อวานเนี่ยแต่ว่าลืมข้าวนะว่าแต่ของเป็นความดันอยู่เต้นเมื่อตีบแล้วเหงื่อแตกเหงื่อแตนนะครับ แต่ความดันนี่ผมวัดแมันบ่ผมโพสเฟซว่าค่าความดันผมหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าทับเก้าสิบเจ็ดมันบ่นะแม้ออกอีหลีว่าตัวนี้นะครับถ้าก็อยากได้เก้าสองหลายงวดเมื่อกี้นะ อยากได้เก้าสอง เนี่ยบ้าวทักเนี่ยงวดเมื่อกี้เราถือห้าหมื่นสี่ งวดนี้เราถือแสนกว่าบาทนะครับเนาะ เรานี่จับทางเลขผมถือแล้วงวดก้อนนี่ผมให้ซีแมันบ่ แล้วจะเอาซีไปสองตัวแล้วเอาหาไปใส่กับซีหาซีงวดนี้ผมให้ เก้าแมันบ่แล้วเอาเก้าไปสองตัวแล้วเอาเก้าเจ็ดเก้าเห็นบ่ งวดหน้ามันนี่ผมให้แปดแมันบ่อาจจะแปด แปดอีหยังดีล่ะแปดหนึ่งแปดยังสี่บ่นี่ยังต้อง เพราะว่าผมให้เลขวิ่งไปมันออกสองตัวทุกงวดเลยเนาะครับเนาะ เลขกับมีเขามีรุดนะครับลังคนนั่งอยู่นี่ กะบ่บ่ถือกับมีนะครับเนาะ อาจารย์ที่ห่างเข้าไป ครับเดี๋ยวเด้อตั้งสติก่อน กะหัวกระถอดน้ำเกลือครับน้องใส่มันอิ่มหมดบ่นะครับ
วัดความดันเท่าไหร่คะอาจารย์
ความดันลงล่ะครับช่วงนี้นะจะลงบ่ลงล่ะว่าลงไว้ก่อน ลงครับนะครับแล้วเดี๋ยวเด้อพักแป๊บนึง นะครับย่านเพิ่นบ่ได้ยินไม่กะบ่ดีบ่ดียามสิเว้าน้ำข้นเนี่ย เอามีไผถือเลขแน่ครับอยู่นี่ แล้วเดี๋ยวขออนุญาตบันทึกคลิปก่อน เอาโทรศัพท์ดับ
โทรศัพท์ก็บ่ได้แล้วมัน
เลขแบบ เต็มเลยนะครับ ยกใหม่ครับยกใหม่ยกใหม่
ยกได้ยกได้
ยกแม่ป้า
เอาลูกลูก
โอ้ยพี่น้อง
อ่อนซ่อนอ่อนซ่อน
พี่น้อง ถูกเลขไหมค่ะ
ยินดีด้วยกับทุกท่านเลยนะครับ
ยินดีด้วยนะคะยินด้วย
ถูกกันทุกคนค่ะพี่น้องที่มาเนาะค่ะเนาะถูกกันทุก
ด้วยทุกทุกท่าน
ยินดีด้วยนะครับ
คนเลยค่ะ พี่น้องค่ะ
ทั้งนั้นเลย
<laughs>
ใจด้วยนะคะ
ถูกกันทุกคนค่ะพี่น้อง
กันทุกคนได้โชคได้ใจกันทุกคน อ่า พี่น้อง ก็
เป็นบรรยากาศวันที่ สิบแปด มกรานะครับ เป็นวันแรกเลย แต่ว่าคนเยอะมากนะครับเนาะที่จะ
ทางทางทางเขียวได้ๆเนาะพี่น้องอ่า
เลขครับผมเพิ่นมานะครับเนาะสาธุครับ ไม่สั่นครับ
จับหมุนหลู
นะบอกเอาไว้หันหลัง
อ่ะเข้าเรื่องกันเลยครับบัดที่นี่กะ เลขเนี่ยว่าซื้อๆตอนนี้ยืนอยู่เนี่ยขั้นในคีนฮอดเลขนะครับเนาะ เพราะว่าเมื่อคืนเนี่ยผมเปิดเฟซขึ้น มันจะมีซุ่มกลุ่มหนึ่งอัดคลิปด่าผมว่าเศร้าไห้แน่นะซุ่มผีบ้าเนี่ยไห้เลขอันนะครับเจ้าเวดาเจ้ามือหุ่นเนี่ยมาด่าข่อยนะครับเนาะข่อยให้ไปซื้อลอตเตอรี่นะครับเนาะเออเลข แม่นผมเป็นเจ้ามือผมกับอันเอามันเข่าครับบัดเนี่ยใครจะกล้าขายนะครับกะ ที่ปล่อยมีคนบอกว่ามึงปล่อยซ่าๆเลยบอผมว่าซื้อผมปล่อยมือสุดท้ายมันก็อันคือเก่า มันมีประโยชน์เลยปล่อยมือนี่ยังน้อยก็ได้ไปหาลอตเตอรี่นะครับ ยังน้อยก็ถือถือก็รวยไปเลยนะครับเนาะถือใต้ดินบ่รวยได้เก้าบาทห้าบาทที่ไหนไม่ว่าล่ะ ก็ถือลอตเตอรี่ได้เขายังถือรวยนะครับมันอันกับมีการแก้สูตรเดียวก็คือว่า ผมจะปล่อยเลขธูปมือสุดท้ายให้งวดนี้นะครับแล้วกะ งวดนี้ก็จะปล่อยเลขไปเนี่ยเช่นงวดนี้อ่าหนึ่งกุมภาเนาะ เบาเบา เอากูเลยตีบอกนะ
พ่อลูกพ่อลูกครับ คู่นั้นพ่อลูกนะ
กำลังตีบอกน้ำมันอยู่ ครับกะหนึ่งกุมภาเนี่ยซื้ออะไรก็ได้เนี่ยขอให้มีแปด นะครับเนาะแปดเนี่ยห้าแสนเปอร์เซ็นต์
แปด
ผู้ใดมักแปดยังก็หาเลยตอนนี้นะครับถ้าได้ยินข่าวว่าเขาจะปิดลักแปดเลยนะครับ เขาจะปิดเลยนะครับ ผมก็เลยวันวันอยู่ผมก็เลยว่าขั้นเนียนนเลข
แค่มาวันแรกก็จะปิด
นะครับ
เลขแปดแล้วนะครับ
แล้วเมื่อคืนเนี่ยบางซุ้มนี่อัดคลิปด่าผมไล่บักคักนะครับ
ปิดลับนะครับ
ผมค่าเขาน้ำเกลืออยู่เดี๋ยวมือนี้น้ำดาขึ้นเหมือนละ
รีบหาซื้อนะครับทุกท่าน
นะครับว่าด่าเขาดอกกระแมนอยู่แต่เลขมันอันนะครับก็ต้องขอโทษทุกคนนะครับที่เฮ็ดในเลขอัน
ขนาดปล่อยแค่ตัวเดียว
มันดังเนาะเดี๋ยวเฮ็ดยังไงเนาะตะกี้กับว่าอันดอกนะครับกะ มื้อนี้ก็จะคิดสดๆให้ขอไอแพดนะครับ
โอ้คิดสดๆเลยนะครับ
เพื่อบอปกติผมคิดเลขเลยเด้ไอ้มื้อนี้ผมบ่คิดเลยนะครับเนาะผมจะสดๆให้เลย
สดๆเลยนะครับงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับเตรียมจดไปพร้อมกันเลยนะครับทั่วประเทศนะครับ
เตรียมสมุดกับปากกาเด้อพี่น้องเด้อเตรียมสมุดกับปากกา
เตรียมปากกากระดาษเด้อครับเด้อบางแนวเวลาคิดเลขบ่ได้คิดง่ายนะครับ
เตรียมจดไปพร้อมกันเลย
ไล่บ้าไล่บ่อมาเห็นบ่งวดก่อนผมวงกลมไว้นี่เก้าเจ็ด เห็นบ่งวดก่อนมันมีตัวใดเด่นแน่มันมีเก้าเจ็ดเก้าสองเก้าสามเก้าหนึ่ง เห็นบ่สามตัวผมให้เก้าหนึ่งเจ็ดเนี่ยเกือบสามตัวแตก แต่ตัวที่เด่นก็คือเนี่ยเก้าเจ็ดเห็นบ่นี่ งวดก่อน นะครับ แล้วก้อนเลขออกนี่เจ้ามือกรุงเทพโทรมาหาผมว่า เลขเก้าบ่มาแน่นอน พระเจ้าสร้างล่มเก้าบาดมาทั้งสองตัวพี่น้องล่มผิดบ่นะอืมแล้วกะสำนักตื่นไล่สดว่าเก้าไม่มีแน่นอนถ้ามีมาเหยียบหน้าพะนะสำนักนั่นคือลบคลิปเนาะกำลังที่ไปเหยียบอยู่นี่ <laughs> นะครับ แต่ว่าดีทราบกันดีคือเลขวิ่งเข้าเดี๋ยวนี้เป็นสิบสี่งวดแล้วสิบสี่งวดเราเข้าถึงสิบสามงวดเราหลุดงวดเดียวก็คือหนึ่งพฤศจิกาที่บอกว่าศูนย์ล้านเปอร์เซ็นต์งวดนั้นหลุดอีหลีนะครับเนาะ แต่งวดนี้ก็กลับมา ผมว่าแล้วว่างวดเมื่อกี้ก็ เขาจะรูดงวดก้อนกับเขารูดงวดนี้มันต้องเขาเต็มนะครับปูจะให้ละก็ แปลว่าปูน่ะอยาก ถ้าไผมามือนั่นจำคำผมเลยผมบอกว่าปีเนี่ยปีงูใหญ่ปีมะโรงคือยังปีเรามาเนี่ยปีนี้เป็นปีของปู่ปู่จะแผงฤทธิ์ เลขประจำงูใหญ่ก็คือเลขเก้าบริวารคือเจ็ดถ้าไผเบิ้งไล่สดผมหรือไผมาช่วงก่อนหวยออกเนี่ยผมจะว่าว่าเลขนี่ก็คือขอประเดิมด้วยเลขเก้าคือเลขมงคล เลขเก้ากับเลขเจ็ดคือเลขมงคลแม่นบ่ล่ะกับประเดิมด้วยเก้าเจ็ดฟาดออกที่หลีมือว่านนะครับเนาะ เสียงบ่ค่อยมีในห้องคักหลายความดันขึ้นก็ลืม
แดนตำประตูจึงและอาจารย์บอกว่านี่สามตัว
ดีใจครับว่าได้สามตัวว่ะในว่าเนี่ยนั่งอยู่เนี่ยตะกี้พี่เราจมว่าบ่ถือกมายังได้บ่ถือกจักเทือมานะแต่เขามาแต่แปดงวดเก้างวดติดอยู่เนี่ยเนี่ยแต่ว่าได้ยักเทืองวดนี้ผมก็เลยบอกว่าขันบ่ถือกจะพอกันอีกแล้วเขาเหรอ
แจ้งตามประตูนะ
แดนตำประตูเลย
ถือกแล้ววันนี้สามตัวว่านี่ล่ะ
สามตัว
มันก็แล้วแต่ดวงครับเนาะหมู่นี่ขนาดเรามาทุกงวดเราก็ยังบ่ถือทั้งที่เลขอาจารย์กับเขาแม่นบ่ล่ะ
มันอันไหมจ๊ะมันทำอะไรแล้ว
อืม งวดนี้โอ้อันสองตัวได้ถือสามตัว
งวดนี้ถือสามตัว
เขามีวิธีแก้แต่มันอันสองตัวเขาพยายามเอาสามตัวให้ได้
วิธีแก้นะครับถ้ามันอั้นสองตัวเอาสามตัวให้ได้
แต่ว่าผมว่าผมมักแปดหนึ่ง ผมจะซื้อแปดหนึ่งแปดแล้วผมจะเอาแปดใส่สองตัวเนาะไม่มาล่ะ เดี๋ยวผมคิดเลขกันนะเนี่ยงวดก้อนเนี่ยมันจะเด่นอยู่เก้าเจ็ดเก้าหนึ่งเก้าหก เลขมันก็เลยออกเก้าเจ็ดนะครับที่จริงอ่ะเลขอ่ะบนล่างเลยเด้สามตัวผมมีเก้าหนึ่งหกเป็นบ่ล่ะคันเขาตัดเลนเนี่ยเขาได้ล่างน้ำเป็นบ่ล่ะ เลขที่สำนักน้ำหนึ่งหกหกนะครับเนาะ
อันนี้เพิ่นก็ได้เพิ่นเอาตีลังกาเก่าหนึ่ง
อ๋อกลับหัวนะครับ
กลับหัวหกหนึ่ง
มุตาดบ่ายปูเลยเนี่ยปูเก้าหนึ่งจะกลับหัวเด้อครับเก้าสองกลับปุ๊บผม
กลับคือเก่าแล้ว
ผมเริ่มเบอตอนเลขที่ออกผมเริ่มย่านแล้วแต่ในคลิปน่ะ
ครับคุณเนาะ
แผงลอตเตอรี่ห้องเขามา
ครับ คุณเนาะ
ผมเลยว่าเฮ้ยผมเลยบอกใส่ไม้ขึ้นยาตัวกูเด้อสูสนอก ออกเจ็ดเก้าสำนันผมก็เป็นบ้าเลยเหมือนว่านนะครับเนาะ
เพิ่นว่าอาจารย์พนาผู้นี้บ่เฮาบ่ต้องไปได้พนักค่าเขาระเบิดมันย้อนใส่เฮา
ตอนนี้การต้องเพิ่มกำลังเลยนะครับเด้อ
คิดว่าเนาะคิดว่าเขาบ่ต้องไปมื้อนี้เสาร์อาทิตย์เพิ่นจะเอาระเบิดมาย้อนบอกเด็กแม่น
อีกหน่อยต้องได้เป็นคือปีหกหกสองโอ้ยหกสามที่ถือเผาสำนัก ปีนั้นห้าน้อยสีมวดติดนะครับอาจารย์นอตตี้ถือเก็บแม่นบ่ล่ะแล้วก็ถือเผาสำนักก็เจ้าคู่ขาแม่นบ่ล่ะ เดี๋ยวอนาคตผมอาจจะขอความเห็นใจนะครับก้อนเขาก็จะมีการตรวจเอาเครื่องมือสแกนอาวุธจังหน่อยเด้อก็ย่านครับย่านย่านอยู่
ย่านอยู่
นะครับ
แต่หมู่มากก็ย่าน
นะครับเดี๋ยวนี้กัน
บ่รู้ว่ามันจะมาใน
แมนแมนครับแล้วก็คือว่าแหละถ้าผมยังมีลมหายใจทุกคนจะต้องหายจนหรือเก่าล่ะครับ ไอ้ตายย้อนบอกเลขก็ตายรอดสนอก
ถ้าผมยังมีลมหายใจทุกคนจะต้องหายจนนะครับ
เดี๋ยวได้อันว่าที่เฮ็ดหยังก่อนโอ้คิดเลขบ่ โอ้ยประสาท
สโลแกนของอาจารย์น็อตตี้นะครับ
ไม่หยังหรอกพี่น้องปกติผมจะคิดเลขมาแล้วมือนี้ผมไม่ได้คิดผมก็จะให้ไปคร่าวๆก่อน นะครับพระเจ้าขอร้องซุ่มเจ้ามือหรือว่าซุ่มไหนเขาขอร้องว่าปล่อยซาซ่าเนี่ยผมก็ได้ฝ่าลงน้ำจังหน่อยนะครับคือยังว่าล่ะบอกปุ๊บผมปล่อยปั๊บหล่นเนาะเขาก็ด่าพ่อผมนะครับ เลขเขากันยากเลขว่าเขากันยากคือเขานะครับว่าเขาก็ด่าข่อยว่าไม่ใกล้เลยเขาปุ๊บมึงนั่นแหละอั้นมานะเอา คันผมว่าให้ก็เครียดคือเขาว่าผมว่าให้ อาจารย์อื่นเขาให้เขากุ้มเสียเงินขึ้นมาเถอะเนาะเนาะ เนี่ยครับคนถึงรางวัลที่หนึ่งเดี๋ยวผมเปิดให้ไอ้ นะครับเนาะ
คนเบิ่งหมื่นเจ็ด ไล่สดเบิ่งหมื่นเจ็ด
ได้ส่วนมึงหมื่นเจ็ด บาทกิโลครั้งแรกในชีวิตนะครับปกติกับสองพัน หมื่นเจ็ดโอ้ยแซ่ก่อน
โอ้ย
โอ้ยแซ่ซอยในเด้อปอด
เขาเห็นคือเป็นหมื่นแล้วนี่
ปอด
โบกมือให้กล้องเลยแล้ว
ปอดแคบไปแม่แคบไปแม่
มนทการ
ผู้ใดเบิ่งไล่สดอาจารย์วิแชร์ซอยกันนะครับเด้อคอยเบิ่งเจ้าของ
คือพานเจตู่กับแม่แท้อันนี้หาคน
ปอดปอดปอด
แสดงว่าเขาเจ้าไปอยู่ปุ่นหมด
บอกปลาเอกบันทึกหน้าจอไว้เนี่ย
โอ้ย
ไม่เป็นที่ตามเพจปลอม
มาหาปลาทิพย์น้ำในเด้อค่ะเด้อปลาทิพย์ Channel
อ่ะนะครับเนาะมื้อนี้ก็ได้ทาโดนแล้วกะ
ปฏิบสองคน เขาไปอยู่น้ำอาจารย์นอตตี้หมด
ตาจังน้อยเขาเป็นกลุ่มแรกที่จะได้เลขเนี่ย
โอ้
เนี่ยครับ
เขามาออกไปคุณเอาไปเบิ่งบัตรลงพุ่นละจังสิฮู้ว่าเท่าใดค่ะ
หกล้านบาทนะครับแสดงขอแสดงความยินดีกับคุณปอคุณชื่อเมียข่อย
บัตรลง เขาเจ้ามาแล้วออกไปเรื่อยออกมาเขามาเรื่อยออกไปเรื่อย
จังหวัดเพชรบุรีครับ โดยคุณปอเผยว่าที่มาของเลขได้มาจากเลขอาจารย์นัตตี้แล้วก็ชอบด้วยเลยถือหกล้านครับผม
โอ้ สาธุ
นี่ ที่หนึ่งนะครับ โอ้ยโอ้ยนี่ นี่บ้าน มีกี่ปอบมีกี่ปอบ นะครับเนาะ ก็คือว่าเลขเข้าไปมองมันมีเก้าหนึ่งเก้าเจ็ดเก้าหกเก้าสองเขาเอาไปซื้อเขาก็ถึงแล้วนี่อันนี้ไม่ใช่งวดแรกหรอกงวดสี่สี่หกก็ถึงหกล้านไทยสารคามนะครับเนาะงวดนั้นก็แล้วก็งวดหนึ่งกรกฎาคมกับสิบสองล้านอยู่ภูเก็ตนะครับเนาะมันก็หลายงวดแล้ว ไทยสารคามไงถือเด้ออันนี้เพชรบุรีนะครับไปเพชรบุรี
สาธุ
ไทยสารคามนั่น ถือหกล้านคือกันให้งากๆอยู่นะครับ ให้เพราะว่ายังเอาเงินมาใส่มืออาจารย์อาจารย์บ่เอานะครับ บอกให้เอาไปใส่หนี้นะครับถือเลขก็ไม่ต้องเอามาให้อาจารย์หรอกเด้อถือหกสิบล้านยังเอามาให้กันนะครับ
สาธุ
ว่าจะให้เขาสักหน่อยไม่ได้ไม่ได้ เออกับกับพี่เอาอยู่ของพี่นะ นะครับเดี๋ยวจะคิดเลขให้เลยบัดนี้ ขอโทษนะครับเด้อไว้ไปแล้วอาจจะอั้นก็ขอโทษหลายๆมันหามบ่ได้ เดี๋ยวครับเด้อผมคิดเลขก่อนเด้อ
เป็นหนึ่งแปดหนึ่งเหรอวะ เต็มของเต็มเต็มเลย
มันออกยังหรอก นั่งลงรถเนาะ
อาจารย์นอตตี้คิด
มันออกหนึ่งศูนย์ห้า
งวดวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
เก้าเจ็ดเก้า
คิดสดๆหน้า ตำหนักเลยนะครับ อยู่ที่ปู่อนันตนาคราช
โอ้ยคือมีศูนย์มานำเนาะอยู่ว่าแปดศูนย์ก็บอก
แม่บ่เอาเนาะเจ็ดแปดศูนย์นั่นน่ะ
ศูนย์ ศูนย์มาสามตัวหุ่น
มาสามตัว
แปดกับเจ็ดกับศูนย์มา
ก็เป็นวิธีการ
อาจารย์น็อตตี้กำลังคิด
แปด ศูนย์แปดบ่เอ้า
คิดเลขนะครับงวดประจำวันที่หนึ่ง
เดี๋ยวรอรออีกสูตรก่อนครับ ศูนย์จะมาถ้าเลขทูปปู่ตรงอีกนี่แห้งดีครับ
กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ
ศูนย์ศูนย์เจ็ดแปด
ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีแปด
คู่นะ ล่างมันออกหกหนึ่งบ่ครับ
รอลุ้นด้วยกันนะครับ
หกหนึ่งเนาะมันหนึ่งหก ศูนย์กับมาอีกแล้ว แปดกับมาแล้วสอง แปดน่ะห้าแสนเปอร์เซ็นต์แปดน่ะมาแน่นอน แล้วก็ศูนย์ติดมาผมคิดว่าแปดศูนย์นี่ เด่นมากนะครับเนาะแปดศูนย์ศูนย์แปดเนี่ย
แปดศูนย์ศูนย์แปดเด่นมากนะครับ
แปดศูนย์เด่นมาก
อ่ะขอเบิ่งอีกสูตรก่อนครับ
แปดศูนย์ศูนย์แปดเด่นมากนะครับจดไว้เลยท่านผู้ชม
แค่จะไป กามือนี่มันกะ
น่าจะเป็นเม็ดเดียวนะครับ
เดี๋ยวผมจะยืนยันอีกครั้งนะครับมื้อนี้เขาก็เบาๆก่อนเมื่อในหาลอตเตอรี่หาหยังเพราะว่าผมบ่ได้มีสมาธิคิดนะครับผมคิดให้สดๆนะครับเนาะพอมื้อคืนเนี่ยผมตอบไล่ฮอดสามโมงเช้าเด้อครับเด้ออย่าเพิ่งด่าข่อยเด้อสั่งเสือมาน่ะนะครับเนาะเสือเมดครับตอนนี้ เดี๋ยวถ้าผมเบิ่งอีกเลขก่อน แหมอยู่ในเครื่องนั่น
นะครับอันปิดแฟลชนะครับปิดแฟลชนะแฟลชจากช่องตานะครับครับ
มันอยู่ในเครื่องนั่น ไอ้บอวะขอตอบเครื่องนี้ก่อน อ่ะถือไว้ เดี๋ยว AirDrop มานี่ก่อน AirDrop เอาไอ้แดดก่อน เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวส่งเอาสูตรเลขก่อน